สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงระยะเวลาของปีใหม่อยู่ใช่ไหมคะ หลาย ๆ คนก็อาจจะกำลังเที่ยวกำลังพักผ่อนอยู่ วันนี้ค่ะ รายการโอมลอคอกฎหมายของเรานะคะ ก็เลยเริ่มต้นปีใหม่ด้วยคลิปที่แบบชิลๆสบายๆก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือคลิป Q แอนด์ เอ นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะดิวจะมาตอบคำถามนะคะ ของหลาย ๆ ท่านที่ได้สอบถามเข้ามาผ่านทาง ไลน์ แอดของสถาบันของเรานะคะ เกี่ยวกับคอร์สการติวนะคะ ในระดับชั้นเนติบัณฑิตว่าเราเห็นในใบโบรชัวร์ใช่ไหมหรือว่าในทางไลน์ใช่ไหมคะว่าเอ้ยคอร์สเยอะมากๆเลย แต่ละคอร์สเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ มีรายละเอียดยังไงเหมาะกับใครบ้างเรามาหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ในการติวระดับชั้นเนติบัณฑิตของสถาบันติวของเรานะคะ หลักๆเนี่ยก็จะมีหลายๆคอร์สด้วยกันค่ะ คอร์สแรกน่าจะเป็นคอร์สที่หลายๆคนให้ความสนใจนะคะ แล้วก็สมัครกันมาเยอะมากๆ นั่นคือคอร์สยาวนั่นเอง คอร์สยาวเนี่ยทางสถาบันของเรานะคะ ก็จะติวให้ครบทั้งหลักสูตรนะคะ ในแต่ละขาก็จะมีทั้งหมด สิบ ข้อใช่ไหมเราก็จะติวครบทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเป็นหลักกฎหมายหรือว่าเป็นคำพิพากษาฎีกาต่างๆ ก็ตามนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาในการที่จะใช้เวลาในการติวในคอร์สยาวนะคะ เพราะว่าเราเริ่มติวกันตั้งแต่เหมือนกับเนเลยอะก็คือเริ่มติวตั้งแต่ต้นนะคะ จนกระทั่งก่อนสอบ เนื้อหาก็จะเยอะแล้วก็ครบถ้วนแล้วก็ครอบคลุมมากที่สุดนะคะ อันนี้คือคอร์สแรกก็คือคอร์สยาวค่ะ คอร์สต่อมานะคะก็จะเป็นคอร์สหลักกฎหมายค่ะ คอร์สหลักกฎหมายนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการจะมาปูพื้นฐานในเรื่องของหลักกฎหมายทั้งหมดนะคะ พี่ๆติวเตอร์เนี่ยเขาก็จะติวหลักกฎหมายในการใช้กฎหมายเป็นยังไง แต่ละบทบัญญัตินะคะ มีหลักกฎหมายอะไรบ้าง ใช้วิธีการเชื่อมโยงกันยังไง เนื่องจากว่าบทบัญญัติในทางกฎหมาย หนึ่ง มาตราเนี่ยอาจจะใช้ด้วยเดี่ยวๆโดยตัวของเขาเองก็ได้ หรืออาจจะต้องมีการเชื่อมโยงไปใช้กับมาตรานู้นมาตรานี้นะคะ ใครที่แบบเอ้ยใช้หลักกฎหมายยังไม่แม่น คอร์สนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ นั่นคือคอร์สหลักกฎหมายนั่นเองค่ะ คอร์สหลักกฎหมายนะคะ เราจะติวกันทั้งหมดเนี่ยสิบข้อใช่ไหมในแต่ละขานะคะ ก็แต่ละข้อก็ระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง สิบ ข้อก็ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงต่อหนึ่งขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังมีหลักกฎหมายไม่แม่นนะคะ อยากจะมีหลักกฎหมายที่แบบแน่นๆแน่นๆ เอาไปใช้หลักกฎหมายได้แบบเจ๋งๆ ในการเขียนตอบข้อสอบนะดิว่านะคอร์สหลักกฎหมายก็เป็นคอร์สที่น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะปูพื้นฐานในหลักกฎหมายทั้งหมดค่ะ คอร์สต่อมานะคะก็จะเป็นคอร์สติวสรุปก่อนสอบค่ะ คอร์สนี้เนี่ยแค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็นการติวสรุปก่อนสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาการติวการเปิดคอร์สนี้นะคะ ก็จะเปิดในช่วงที่ใกล้ๆกับการสอบของระดับชั้นเนติบัณฑิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาก็จะค่อนข้างกระชับ แล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ เหมาะกับผู้ที่มีพื้นฐานมาแล้ว หรือว่าเหมาะกับคนที่แบบอยากจะ ฟังนะคะฎีกาอะไรที่มันเจ๋งๆเด็ดๆหรือว่าไม่ได้มีเวลาในการอ่านคำบรรยายแต่อยากรู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลในแต่ละขาในภาคนั้นๆเนี่ยอาจารย์เขาเน้นอะไรบ้างหรือว่าคำบรรยายเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นไหนเยอะๆบ้างก็จะมารวบรวมในคอร์สนี้ทั้งหมดนะคะ ระยะเวลาในการติวคอร์สสรุปก่อนสอบนะคะเราก็จะติวกันทั้งหมดในแต่ละขานะคะโดยรวมก็ประมาณสามสิบชั่วโมงค่ะเราก็จะได้เนื้อหาครบถ้วนนะคะในประเด็นต่างๆที่สรุปรวบรวมมาแล้วจากคำบรรยายทั้งหลายนะคะในแต่ละขาในแต่ละเทอมนั่นเองค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในคอร์สนี้เนี่ยด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างใกล้กับการสอบใช่ไหมก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีพื้นฐานในเรื่องของหลักกฎหมายมาแล้วหรือว่าแม่นยำในเรื่องของตัวบทการใช้ตัวบทมาแล้วนะคะอาจจะไม่ได้มีเวลาในการปูพื้นฐานหรือว่าไม่ได้มีการปูหลักกฎหมายอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมตัวเองนะคะก่อนมาติวในคอร์สนี้ค่ะ ส่วนคอร์สสุดท้ายนะคะก็จะเป็นคอร์สอัปเดตฎีกาค่ะคอร์สอัปเดตฎีกานะคะก็จะเป็นการนำฎีกาคำพิพากษาฎีกาใหม่ๆที่น่าสนใจนะคะในแต่ละขาอย่างเทอมนี้ก็จะเป็นการสอบวิแพ่งวิอาญาใช่ไหมเราก็จะมีการนำฎีกาใหม่ๆนะคะมารวบรวมแล้วก็มาอธิบายให้กับทุกๆท่านฟังนะคะว่าเอ้ยมีแนวยังไงมีการกลับหลักหรือเปล่ามีความน่าสนใจตรงไหนมีหลักกฎหมายมีประเด็นอะไรที่ซ่อนอยู่ในคำพิพากษาฎีกานั้นนะคะก็จะรวบรวมมาในคอร์สอัปเดตฎีกาค่ะในคอร์สอัปเดตฎีกานะคะเราก็จะติวเฉพาะวิแพ่งกับวิอาญาเท่านั้นไม่รวมกฎหมายพิเศษค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจสมัครคอร์สยาวในระดับชั้นเนติบัณฑิตภาคสองสมัยที่เจ็ดสิบสองนี้นอกจากคอร์สยาวที่คุณจะเข้าติวได้แล้วนะคะเราก็ยังมีคอร์สปูพื้นฐาน สองทับเจ็ดสอง แถมให้มีคอร์สเขียนตอบที่แถมให้นะคะคอร์สเขียนตอบเนี้ยเหมาะกับคนที่แบบเอ้ยอาจจะเก่งกฎหมายแล้วทุกอย่างแล้วแต่ถ่ายทอดอาจจะยังไม่ดีพออย่างเงี้ยเราก็จะมีติวเตอร์นะคะปูพื้นฐานให้กับท่านในเรื่องของการเขียนตอบการไล่ลำดับการไล่ประเด็นต่างๆการหาประเด็นการสรุปต่างๆในข้อสอบเนี่ยเราจะได้เขียนได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะเวลาที่เราเข้าห้องสอบจริงๆนั่นเองนอกจากคอร์สเขียนตอบที่เราแถมแล้วคอร์สปูพื้นฐานที่แถมไปแล้วนะคะก็ยังมีคอร์สอัปเดตฎีกาแล้วก็คอร์สติวสรุปก่อนสอบด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้สมัครคอร์สยาวหรือว่าไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งเรียนคอร์สยาวเนาะเราก็สามารถที่จะสมัครนะคะคอร์สอัปเดตฎีกาแยกได้หรือว่าคอร์สติวสรุปก่อนสอบแยกได้เหมือนกันนะคะแล้วก็คอร์สสุดท้ายที่เราพูดไปก็คือคอร์สหลักกฎหมายอันนี้ก็สามารถสมัครแยกได้เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้เรามีราคาโปรโมชั่นค่ะถ้าท่านสมัครนะคะคอร์สหลักกฎหมายภายในวันที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้และท่านได้สมัครติวคอร์สยาว สองทับเจ็ดสอง ไว้แล้วด้วยหรือว่าคอร์สเหมาจบนะคะแล้วก็ได้ลงสมัครใน สองทับเจ็ดสอง แล้วด้วยวันนี้เรามีราคาโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอกันค่ะสำหรับใครที่สมัครคอร์สเหมาจบคอร์สยาว สองทับเจ็ดสอง ไว้นะคะแล้วต้องการที่จะสมัครคอร์สหลักกฎหมายเพิ่มเติมเราสามารถที่จะสมัครได้นะคะโดยราคาจะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะถ้าเป็นออนไลน์หนึ่งขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทสองขาจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทแต่ถ้าจะเอาแบบไปรษณีย์บวกกับออนไลน์นะคะหนึ่งขาจะอยู่ที่ สองพัน บาทสองขา สามามพันสองร้อย บาท อย่าลืมนะคะว่าราคานี้เฉพาะผู้ที่สมัครภายใน สิบห้า มกราคมปี หกสาม เท่านั้น แล้วก็ต้องลงคอร์สเหมาจบหรือคอร์สยาว สองทับเจ็ดสอง เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าไม่ได้สมัครคอร์สยาว ไม่ได้สมัครคอร์สเหมาจบนะคะ เอาแต่หลักกฎหมายอย่างเดียวก็ได้จ้ะ โดยราคานะคะก็จะมีราคาอยู่ สอง ราคาด้วยกัน ก็คือราคานักเรียนเก่ากับนักเรียนใหม่ ถ้าเป็นนักเรียนใหม่นะคะ ไม่เคยสมัครคอร์สอะไรเลยกับที่สถาบันติวของเรานะคะ หนึ่งขาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท สองขา สี่พันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเคยติวคอร์สใดคอร์สหนึ่งนะคะของสถาบันของเราแล้ว จะถือว่าเป็นนักเรียนเก่านะคะ โดยราคาเนี่ยหนึ่งขาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท สองขาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นไงกันบ้างคะแต่ละคอร์สของเนติบัณฑิตของเรานะคะ แม้ว่าจะมีหลากหลาย แม้ว่าจะมีเยอะมากมาย แต่ทุกคอร์สนะคะ ก็มีพร้อมให้กับทุกๆท่านนะคะ เลือกตามความเหมาะสม เลือกตามความสะดวกได้เลยนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไงแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกสมัครได้เลยค่ะ จะสมัครที่สถาบันของเราก็ได้นะคะ ซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง หรือว่าจะสมัครผ่านทาง ไลน์ แอดของทางสถาบันของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หวังว่าเราจะเจอกันที่สถาบันนะคะ วันนี้ดิวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ